สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวโอริโอนะคะรสทิรามิสุเป็นแบบบางนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อที่เกาหลีนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,700 วอนนะคะ ก็ 53 บาทไทยนะคะ ประมาณ มันจะมีแบบครีมธรรมดาด้วยอยู่ที่ 1,500 วอนนะคะ ก็อันนี้เป็นภาษาเกาหลีนะคะ ก็ทิรามิสุเนี่ยที่ไป search ดูในเน็ตเนี่ย ก็เป็นขนมหวานรสกาแฟของอิตาลีนะคะ ก็เดี๋ยวกล่องนี้มันจะน้ำหนักอยู่ที่ 84 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะลงมาแกะดูข้างในกันเลยนะคะ เป็น2ซองนะคะ อันนี้ บางมาก เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเลยนะคะ ขนมตัวขนมเนี่ยรสชาติ โอริโอแบบบ้านเรานะคะ แต่ตัวไส้อะมันจะบางแล้วก็กลิ่นหอมกาแฟนิดนึงนะคะ จะหวานหวาน ติดขมนิดนึง ตัวแป้งจะกรอบดีนะคะ ก็ดูลองดูครีมนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆไปก็อย่าลืมซื้อมาทานกันได้นะคะ 1,700 วอนค่ะ